สวัสดีค่ะ บิ๊กตู่ ตอบแล้ว ยกเลิกเที่ยวด้วยกัน เรียกร้องเราชนะ เจ็ดพัน แทน บิ๊กตู่ ตอบแล้วหลังประชาชนขอให้ยกเลิกเราเที่ยวด้วยกัน ขอเราชนะรับเงินสด เจ็ดพัน แทน วันที่ สิบหก กันยายน หกสี่ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการการท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่า วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกสี่ ผู้ที่สนใจใช้สิทธิโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส สาม และโครงการทัวร์เที่ยวไทย สามารถเข้าลงทะเบียนในเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราเที่ยวด้วยกัน ดอท คอม สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน และผู้ที่ลงทะเบียนแล้ว เคยใช้สิทธิ์แล้ว เพื่อเข้ายืนยันตัวตนกับระบบ หลังจากยืนยันสิทธิ์ เจ็ด วัน ระบบจะดำเนินการตรวจพิสูจน์ และสามารถใช้สิทธิ์ท่องเที่ยวได้ประมาณ สิบห้า ตุลาคม ยาวไปจนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ล่าสุดได้มีโพลสำรวจจำนวนมากว่าในสถานการณ์แบบนี้ให้ยกเลิกโครงการนี้ไปก่อน และมาแจกเราชนะให้กับประชาชนแทน เพราะในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่กระจายอย่างหนัก คงไม่มีอะไรเหมาะเท่ากับโครงการเราชนะ เพราะหากเปิดโครงการเราเที่ยวด้วยกันนั้น ยิ่งเป็นการเพิ่มจำนวนผู้ที่จะติดโควิด สิบเก้า เพิ่มมากขึ้น โดยล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ออกมาชี้แจงแล้วว่าต้องการจะกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และเพื่อกระจายรายได้ได้ทั่วถึง และเพื่อต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจไทย เพราะจะมีการเปิดประเทศจึงไม่สามารถยกเลิกโครงการเราเที่ยวด้วยกันได้ ส่วนมาตรการอื่นๆ จะพิจารณาตามความเหมาะสม ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ